เจ้าพระคุณขอให้ใช้ได้ทีเถิด คุณทวดจะได้กลับมา
ชาร้อนก่อนนอนขอรับ
ขอบใจมากลุง นี่ลุง เรื่องกันว่าไงอ่ะมีคนเห็นสมุดบันทึกผมไหม
กระผมถามหาจนทั่วแล้วไม่มีใครเห็นเลยขอรับ
อ้าว แล้วมันจะหายไปได้ยังไงอ่ะลุง
เดี๋ยวพรุ่งนี้กระผมหาให้อีกรอบนะขอรับ
อ่ะ ต้องได้ต้องได้
ห้องนอนมันอยู่นั่น มันจะได้ผลแน่เหรอพี่
น้ำมันสกัดจากเห็ดร่างแห รับรองว่าใครได้กลิ่นจะต้องสลบทันทีแน่นอน
ถ้าคุณพีทกลับไปเนี่ยกระผมคงคิดถึงคุณพีทมากเลยนะขอรับ
ทำมาเป็นพูดนะลุง ผมไม่เชื่อลุงหรอก ลุงก็ต้องดีใจที่คุณทวดได้กลับมามากกว่าสิ
โถ คุณเพียรเนี่ยกระผมก็รักแต่กระผมก็รักคุณพีทด้วยนะขอรับ
โอ้ยผมปลื้มใจมีคนรักผม ลุง ผมก็คงคิดถึงที่นี่มากเหมือนกันลุง เพราะว่าที่นี่ สอนอะไรในชีวิตผมมากมายเหลือเกิน โดยเฉพาะลุง ชด ผมจะคิดถึงลุงตลอดไปนะ
กระผมก็คงคิดถึงคุณพีทไปจนตลอดชีวิตของกระผมแน่ๆเลยขอรับ
ยื่นไปตรงหน้าต่างห้องนอนมันนั่นแหละ
โอ้ยหยุดร้องได้แล้วลุง เดี๋ยวใครมาเห็นเข้าเขาจะหาว่าผมทำอะไรลุง ไปนอนได้แล้วไปลุง พรุ่งนี้คุณย่าคงเตรียมอะไรให้ผมทำเยอะแยะ
ขอรับ กระผมจะไปนอน แต่ถ้าคุณพีทอยากได้อะไรเรียกกับผมได้ทันทีเลยนะขอรับ กลิ่นควัน ควันอะไรอ่ะ หรือว่าไฟไหม้
ไฟไหม้ ลุงลุง ลุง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 เป็นไรอ่ะลุง ลุงช็อตลุง